ต้องเล่นแบบหมุนกลับหน่อย
ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหม บอกมา โอกาสของ
<laughs>
ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหม บอกมา
ชอบหน้านี้จังเลยอะ หน้าพี่ตอนลงมาเดี๋ยวขออยู่ใกล้ขอหน้าใกล้ๆ
ออกแล้ว ออกแล้ว ข่าวออกแล้วข่าวจะออกแล้ว
ดูหน้าหน่อยดูกล้องหน่อยเนาะ ทำงาน
เดี๋ยวด้านหลังให้ดี ผมลงก่อน ไอ้ต้องไว้ทีหลัง
เดี๋ยว เดี๋ยวกลับหลังก่อน
อ๋อต้องหมุนกันต้องหมุนกลับต้องเล่นแบบหมุนกลับหน่อย โอ้ย
เดี๋ยวปวดประมาณชั่วโมงนึงนะรอก่อน เดี๋ยวรอก่อน
โอเคครับค่อยๆถอยตัว
รอ
Yeah.